เดี๋ยวปีนี้ได้เห็นค่ะ
อืม
แท็กซี่บินได้
โอ้
จะเริ่มได้เห็นกันในไตรมาสที่สองของปี สองพันยี่สิบสาม นี้เลยนะคะ เพราะว่าสัญชาติจีนค่ะ คือต้องบอกว่าเป็นผู้ผลิตอากาศยานสัญชาติจีนในนครเซี่ยงไฮ้นะคะ เขาได้เตรียมที่จะทำการทดลองใช้แท็กซี่บินได้ทำการทดลองบินนะคะ ซึ่งแท็กซี่บินได้ที่ว่านี้สามารถจุผู้โดยสารได้ถึง ห้า คนเลยค่ะ แท็กซี่บินได้ค่ะ เป็นอากาศยานไฟฟ้าที่บินขึ้นและลงจอดได้ในแนวดิ่งเลย รับรองว่าจะเป็นอีกหนึ่งในวิธีขนส่งในเขตเมืองที่รวดเร็วปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าเดิมได้ในอนาคตเลยนะคะ จริงๆแล้วแท็กซี่บินได้เขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแท็กซี่โดรนค่ะสำหรับแท็กซี่โดรนรุ่น เอ็ม หนึ่ง ขนาด สอง ตันมีพิสัยการบินออกแบบ สองร้อย กิโลเมตร และสามารถบรรทุกผู้โดยสารสูงสุด ห้า คนนะคะ ศักยภาพการปฏิบัติงานมีหลากหลาย และสามารถบรรลุการปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ด้วย แท็กซี่รุ่นนี้ถือเป็นผลงานการผลิตของบริษัท World Taxi ผู้ผลิตอากาศยานสัญชาติจีนในนครเซี่ยงไฮ้อะที่พัฒนานวัตกรรมของโดรนให้มีความสามารถในการบรรทุกผู้โดยสาร ซึ่งกำลังจะทำการทดสอบการทำงานของแท็กซี่โดรนด้วย เซี่ยหลิงผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ World Taxi ได้เปิดเผยค่ะว่าเขามีความเชื่อมั่นในเรื่องของการใช้งานยานพาหนะไฟฟ้าดังกล่าวนี้ ว่าจะง่ายดายขึ้นในอนาคต และยังแสดงความคาดหวังว่าต่อไปจะมีการสร้างลานจอดอากาศยานจำนวนมากทุกๆ ห้าร้อย ถึง พัน เมตรในหลายเมือง เพื่ออำนวยความสะดวกการขึ้นบินและลงจอดในแนวดิ่ง รวมถึงรองรับ ความต้องการที่เพิ่มมากขึ้นของอากาศยานบินในรูปแบบนี้อีกด้วยค่ะ ไม่แน่ว่าอนาคตเราอาจจะได้เห็นเรื่องของการจราจรทางอากาศนะคะ
ครับ
เหมือนในภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่องเลยที่เราได้เห็นอนาคตเนี่ย คือเดินทางกันได้แบบใครๆก็บินได้จริงๆนะคะ
ครับอืม